นี่อย่างพื้นแล้วงี้กี่นัดสามนัด สามนัดเออ กูมาเสือมึงไม่เสือว่าในพื้นนี่มีลูกสามนัดกูมาเสือ ได้ถ้าจูไม่เสือเดี๋ยวกูยิงให้แหละ ทีนี้เชื่อแล้วยังเหยียดแม้ว่าไม่บอกนี่มีลูกจริง เหยียดแม่มึงยิงลองงดแล้วมึงยิงจริงไงไรไอ้เปียกตัวเรื่องเหยียดแม่
นี่มันรบรัดและก็มัดไหนเตงเอาไว้ได้
แล้วกูเจ็บปวดลิ้นใจ มึงมาลงมาทำไร <laughs> ไอ้มนุษย์หน้าหูมึงจะหนีกูไปไหนพ้น <laughs> แม่งจัด ต่อไปนี้กูจะไม่มีเพื่อนได้เจอหนุ่มหนุ่ยอีกแม่ เดินนัดเปลือเปลือเปลือตะบอกกล้วยแต่เงออยากอยู่ประนายตายโห้งเปลือ แม่งจัด ไอ้มนุษย์ กูจะถามว่ามึงเป็นใคร เออ ทำไมมึงไม่พูด มึงไม่พูดกูจะแดกมึงเหรอ แล้วมึงบีบคอกูแลกกูเออจริงด้วย อ่ะกูจะปล่อยมึง อ๋อ อ๋อจะไปไหน นั่ง ยืน นั่ง ยืน นั่ง ยืน ยืน ไอ้เปรตกูจะให้ยืน แล้วมึงตามทิกเซ็กละหยัดแม่ กูตำปวดโต๊กมึงด่ากู ไม่กับผมใจด่า แล้วอะไรเมื่อตะกี้โอ้คำว่าเหยียดแม่คือคำอวยพรของผู้มนุษย์ครับ อ๋อคำอวยพรครับขอบใจมากไอ้เหยียดแม่ช่วย แม่หมอลบเสียแล้ววะ กูถามว่ามึงเป็นใครเป็นคนก็ไม่ใช่เป็นใคร หันและตะไคร้ก็โปรลังกลัว ภาษากลางเขาเรียกว่าตะไคร้ ตะไคร้ใบยาวๆ เขาไว้ใส่แกงอันนี้คน คนเขาไว้ใส่เคยไอ้เปรต กูถามว่ามึงชื่ออะไร ผมนี่ใช่ แล้วถ้ากูนึกได้กูตกใจมึงลืมมันแล้วนี่ อะไรชื่ออะไรแล้วนี่กูอันนั้น มึงชื่ออะไรชื่อถูกเออถิงครับ โอ้ชื่อเทงครับ เออไอ้เทงนะครับ แล้วมันคนที่มากับมึงหล่อๆเขาชื่ออะไรฮะ คนที่หล่อๆมากับพวกมึงมันชื่ออะไร คนหล่อๆใช่ชื่ออะไรพิวุฒไม่ใช่ กูรู้จักดีโอ้ ตัวนาทอง นาทองกูรู้จัก ขับรถสิบล้ออยู่ประจำ ผมดังนาทองอยากรู้จักกูแล้ว คนที่มากับมึงหล่อๆโอ้ฟ้าชายเทพนุรัตน์ครับ ฟ้าชายเทพนุรัตน์ครับหล่อนะเทพขับหล่อเออแล้วแล้วคนที่มาเจอกูคนแรกไอ้ที่หน้าคล้ายๆวัวชน มันชื่ออะไรฮะไอ้ตัวที่หน้าคล้ายวัวชนมันชื่ออะไร ที่หน้าคล้ายวัวชนใช่มาเจอกูคนแรก เดี๋ยวผมตกใจตอนเดินดึกเลขคนเฉยเลย เดี๋ยวจ่าจึงจะคิดนะพระเจ้าคุณ เฮียถึงจำกูได้ ผมกาตาเต่าเลือน ให้ถึงจงเลือนจงวันจงลุย เฮียถึงจำเจอกูได้แล้วพระเจ้าคุณเออ มันชื่ออะไรไอ้หนุ่นนุ้ยครับ
อ่า
แม่มจำตกลืมหน่อยถึงนะ เออนี่เท่งครับ มึงเรียกไอ้ฟ้าชายเทพนรัตน์ออกมาพบกับกูดิ เพราะกูชอบฟ้าชายกูรักฟ้าชาย กูอยากได้ฟ้าชายไปเป็นผัวก็มึงจ้างพลตางกันอย่างนั้น ฟ้าชายก็เป็นถึงองค์ราชทายาทเป็นลูกเจ้าเมืองอีแต่งงานกับต้นปลือแต่งได้ไม่ได้ไม่เกี่ยววันนี้ต้องไปกับกูนะ เรียกฟ้าชายมาพบกูถ้าฟ้าชายบอกว่ามึงตาย เฮ้ยลูกตั้งอาล้นก็ไม่จุดไม่ปัญหานั่นอย่างเออ ก็ปลดแล้ว เรียกหรือไม่เรียก ตามปกตินะจริงนะ ทำอาเจ้านายที่ดีเขาจะไม่ทิ้งลูกน้องหรอก อ๋อนั้นใช่เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเรียกเลย เออกว่าใจครับ กว่าใจมากินข้าวต้มนี่ก็ป้ามาแล้วนี่ อ้อมคืนนี้แม่เว้ย ฮ่ายได้เลย <coughs> เออกว่าใจครับพี่เทง เออกว่าใจมาเจอผมทีนะครับดิผมอยากมาติดอยู่แล้วเด้ เออพี่เท่งรอผมตรงนั้นนะพี่เท่ง เดี๋ยวผมจะออกไปช่วยเหลือพี่เท่งแหมโอ้ยนี่แหละบุญของนายเท่งแล้วและกว่าใจมีเจ้านายดีๆแบบนี้ เออพี่หนุ่ยครับเราออกไปหาพี่เท่งกับพี่หนุ่ย ไอ้หนุ่ยปวนลมมาก ไปพี่หนุ่ยออกไปหาพี่เท่ง กว่าใจไปปลางกับผมกินข้าวต้มเดี๋ยวอ่ะก่อยกินกันแต่นะ เราอีตายเดี๋ยวก็จะกินข้าวต้มเดี๋ยวมันดิ
โอ้พอรู้แก้วนี่น้องเบา แล้วแต่แก้วมาพบ
อันงามท้องเราต้องรู้งามอยู่ใดสิ่งอะไรเราฝึกจิต ควรจะพิจารณาเพราะว่าค่าของคน มันโยเทปนของ คนเราอย่าไปแลเตชาติกำเนิดว่าเกิดมาจากตระกูลที่สูงส่งมาจากวรรณะที่สูงสักมันไม่ได้โยตรงนั้นหรอก มันอยู่ที่ตัวคนไม่ใช่ที่มาของคน ข้าวที่เรากินเวลาเราไปงานก็ไม่ว่างานบุญงานบวชงานสวดงานศพ เราไม่ได้ก้าวไปตามคนที่หุงข้าวว่าข้าวที่หุงให้คนกินในงานเอามาจากหน้าบิงไหนเอามาจากร้านค้าไหนเอามาจากลาดไหนลาดตนเรียกว่าลาดแม่กิมซองเราไม่ไปเสิร์ฟ เราไม่สนใจที่มาของข้าวแต่เราสนใจที่เม็ดข้าวมากกว่า คนก็เช่นกันหรอกมันอยู่ที่ตัวคนไม่ใช่ที่มาของคน คนจนคนรวยเป็นคนดีได้เสมอเหมือนกันหมดไม่ใช่เป็นคนดีได้จะพอคนรวยคนจนก็บ่เป็นคนดีได้ อยู่เรือนพังยังดีไม่มีทุกข์ดีว่าคุกไล่เต่าไม่เศร้ามองจนยังดีมีธรรมกำประกองดีว่าปองทุจริตคิดร่ำรวย นอนขวาตำน้ำลายกลางป่ายาง แต่ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้กับใครไม่เคยเบียดเบียนใครไม่เคยโกงใคร คนคนนั้นอยู่อย่างมีความสุขถึงแม้จะนอนขวาตำน้ำลายก็มีความสุขตามอัตภาพ แต่ตรงกันข้ามบางคนรวยเป็นแสนแสนล้านแต่ไม่เคยมีความสุขพกพาแต่ความทุกข์ พกพาแต่ความแค้น บ้านเองที่สร้างไว้ก็ไม่จะได้นอนจะบินวนอยู่ทั่วโลกก็ยังยึด นี่คือคำสั่งคอสชระยะนี้ห้ามพระพูดการเมืองนะครับ และจ้างพูดการเมืองมาได้ละนายเท่ากะเดียว เตือนแรงเสียงดังกว้างชัดเลย เตือนบอกว่าบางคนรวยเป็นแสนแสนล้านแต่ไม่เคยมีความสุขมีแต่ความทุกข์ บ้านเองไม่ได้นอนแต่บินวนอยู่ทั่วโลก ใครแต่เตือนไม่ไม่ถึงทันตักสิ้นชินวัตร นี่เตือนพระประชาธิปัตย์แนวรวมหลวงปู่อิสระจะไม่เตือนอ่อนมัวใหญ่เลยเดียว แล้วจ้านเป็นพระนี่นายต้องเอ้ยไปเกี่ยวข้องได้กับพวกนักการเมือง แต่แต่ก็แรงก็รู้กันตั้งปี เฮ้นายต้องเอ้ยจ้านก็ร้อง เวลาจ้านให้ธรรมะกับลูกศิษย์ เวลาจ้านให้ข้อคิดดีๆกับพวกเธอสมควรตั้งใจฟังและนำไปปฏิบัติมันจะเกิดผลดี ไม่ใช่มาพูด เวลาจ้านสอนธรรมะ การพูดแบบไหนต้องในลักษณะปนี้ก็เรียกว่าคนไม่รู้จักกาลเทศะในการพูด ต้นโลปรือผมไม่รู้จักกาลเทศะ ผมนี่รู้จักนี้ถ้ารู้จักแล้วมันคืออะไรกาลเทศะกาละก็คือเวลา ไอ้นั่นโตกตอง ไอ้นั่นยังอยู่เกียร์นึงเลยอ่ะ พอแค่จ้องอลงคลองตาต้นบ่เนี่ย และเตซ่าล่ะเตซ่ากับประกาศตัวเพนะ กูว่าแล้วจริง อะไรการจองเจซ่ามึง ประกาศตัวเพ เจซ่าไว้ทำยัดแม่มึงเลยเพแล้ว งัวเพพอได้แกงเกยเพพอได้ต้มประกาศเพทำได้ได้เทซ่านะมึง อ๋อนี่มันพูดแบบนี้มันพูดแบบคนปาน เตือนว่าเคยปานนายต้อง อ๋อนี่เตือนว่าผมปานใช่ไหม เตือนว่าผมปานใช่ไหม ถ้าเตือนว่าผมปานผมก็ว่าเตือนปานกัน และจ้ามปานตรงไหนนี่จันยากิโลเดี๋ยวเตือนไม้เราสมปานวัดนี้ เตือนสมปานไหม เฮ้ยว่าตีเที่ยงว่าไม่ใช่สมปานผมในจัดการยึดอำนาจเลย อย่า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 กูก็ร้องนะ ตอนนี้ทหารก็ยึดประเทศแล้วมึงอย่ามายึดวัดก็แล้ว ที่นายต้องสงสัยว่าจานต้องเล่งยาวเสียเวลากับทีมงาน ของครูลมที่มาใต้ตำวีซีดีแต่จำเป็นต้องเล่ง นายทองเออจานที่บอกไงเอาบุญ ป้านนายทองกับป้านจานมันออกเสียงเหมือนกันก็จริงแต่ความหมายมันแตกต่างราวกว่ากระเบลนายทองเออ ไม่เหมือนอาจารย์นะ นูกุลก้าวเจยคือนายแก้ว ผ่านนายทองนี่ผ่านไม้ผ่านตุ้นนู่ผ่านปูน อ๋อ ป่าไอ้จุนเดี๋ยวเราหนึ่งวันที่ก้าวเจย ฟังลูกนะ ป้านนายทองมันพ่อป้านสระอาโลลิงนี่แหละคือคนพาล คนปันนี้ถ้าพบลบไม่เคยอยากก้าวเขอยู่เขคนพาลอันตราย เนี่ยผ่านอาจารย์นะ ป้านจานมันก็พอเหมือนแต่มันพอสัมเภาสระอาโรเรือนี่คือปารา อันงามท้องเราต้องรู้งามอยู่ใดสิ่งอะไรเราฝึกจิต ควรจะพิจารณาเพราะว่าค่าของคน มันโยเทปนของ คนเราอย่าไปแลเตชาติกำเนิดว่าเกิดมาจากตระกูลที่สูงส่งมาจากวรรณะที่สูงสักมันไม่ได้โยตรงนั้นหรอก มันอยู่ที่ตัวคนมาจากเตมาของคน ข้าวที่เรากินเวลาเราไปงานก็ไม่ว่างานบุญงานบวชงานสวดงานศพ เราไม่ได้ก้าวไปตามคนที่หุงข้าวว่าข้าวที่หุงให้คนกินในงานเอามาจากหน้าบิงไหนเอามาจากร้านค้าไหนเอามาจากลาดไหนลาดตนเรียกว่าลาดแม่กิมซองเราไม่ไปเสิร์ฟ เราไม่สนใจที่มาของข้าวแต่เราสนใจที่เม็ดข้าวมากกว่า คนก็เช่นกันหรอกมันอยู่ที่ตัวคนไม่ใช่ที่มาของคน คนจนคนรวยเป็นคนดีได้เสมอเหมือนกันหมดไม่ใช่เป็นคนดีได้จะพอคนรวยคนจนก็บ่เป็นคนดีได้ อยู่เรือนพังยังดีไม่มีทุกข์ดีว่าคุกไล่เต่าไม่ซามองจนยังดีมีธรรมกำประกองดีว่าปองทุจริตคิดลำรวย นอนขวาตำน้ำลายกลางป่ายาง แต่ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้กับใครไม่เคยเบียดเบียนใครไม่เคยโกงใคร คนคนนั้นอยู่อย่างมีความสุขถึงแม้จะนอนขวาตำน้ำลายก็มีความสุขตามอัตภาพ แต่ตรงกันข้ามบางคนรวยเป็นแสนแสนล้านแต่ไม่เคยมีความสุขพกพาแต่ความทุกข์ พกพาแต่ความแค้น บ้านเองที่สร้างไว้ก็ไม่จะได้นอนจะบินวนอยู่ทั่วโลกก็ยังยึด นี่คือคำสั่งคอสชระยะนี้ห้ามพระพูดการเมืองนะครับ และจ้างพูดการเมืองมาได้ละนายเท่ากะเดียว เตือนแรงเสียงดังกว้างชัดเลย เตือนบอกว่าบางคนรวยเป็นแสนแสนล้านแต่ไม่เคยมีความสุขมีแต่ความทุกข์ บ้านเองไม่ได้นอนแต่บินวนอยู่ทั่วโลก ใครถ้าเตือนไม่ไม่ถึงทันตักสิ้นชินวัตร นี่เตือนพระประชาธิปัตย์แนวรวมหลวงปู่อิสระจะไม่เตือนอ่อนมัวใหญ่เลยเดียว แล้วจ้านเป็นพระนี่นายต้องเอ้ยไปเกี่ยวข้องได้กับพวกนักการเมือง แต่แต่ก็แรงก็รู้กันตั้งปี เฮ้นายต้องเอ้ยจ้านก็ร้อง เวลาจ้านแย่ธรรมะกับลูกศิษย์ เวลาจ้านแย่ข้อคิดดีๆกับพวกเธอสมควรตั้งใจฟังและนำไปปฏิบัติมันจะเกิดผลดี ไม่ใช่มาพูด เวลาจ้านสอนธรรมะ การพูดแบบไหนต้องในลักษณะปนี้ก็เรียกว่าคนไม่รู้จักกาลเทศะในการพูด ต้นโลปรือผมไม่รู้จักกาลเทศะ ผมนี่รู้จักนี้ถ้ารู้จักแล้วมันคืออะไรกาลเทศะกาละก็คือเวลา ไอ้นั่นโตกตอง ไอ้นั่นยังอยู่เกียร์นึงเลยอ่ะ พอแค่ช่องอะลงคลองตาต้นบ่เนี่ย และเตซ่าล่ะเตซ่ากับประกาศตัวเพนะ กูว่าแล้วจริง อะไรการจองเตซ่ามึง ประกาศตัวเพ เตซ่าไว้ทำยัดแม่มึงเลยเพแล้ว งัวเพพอได้แกงก้อยเพพอได้ต้มประกาศเพทำได้ได้เทซ่าฮะมึง อ๋อนี่มันพูดแบบนี้มันพูดแบบคนปาน เตือนว่าเคยปานนายต้อง อ๋อนี่เตือนว่าผมปานใช่ไหม เตือนว่าผมปานใช่ไหม ถ้าเตือนว่าผมปานผมก็ว่าเตือนปานกัน และจ้ามปานตรงไหนนี่จันยากิโลเดี๋ยวเตือนไม้เราสมปานวัดนี้ เต้นร่มพานไหม เฮ้ยว่าตีเที่ยงว่าไม่ใช่ร่มพานผมในจัดการยึดอำนาจเลย อย่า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 กูก็ร้องนะ ตอนนี้ทหารก็ยึดประเทศแล้วมึงอย่ามายึดวัดเขาแล้ว เฮ้นายต้องสงสัยว่าจานต้องเล่งยาวเสียเวลากับทีมงาน ของครูลมที่มาใต้ตำวีซีดีแต่จำเป็นต้องเล่ง นายทองเออจานที่บอกไงเอาบุญ ป้านนายทองกับป้านจานมันออกเสียงเหมือนกันก็จริงแต่ความหมายมันแตกต่างราวกว่ากระเบลนายทองเออ ไม่เหมือนอาจารย์นะ อืมนูกุลก้าวเจยคือนายแก้ว ผ่านนายทองนี่ผ่านไม้ผ่านตุ้นนู่ผ่านปูน อ้อ ป่าไอ้จุนเดี๋ยวเราหนึ่งวันที่ก้าวเจย ฟังลูกนะ ป้านนายทองมันพ่อป้านสระอาโลลิงนี่แหละคือคนพาล คนปันนี้ถ้าพบลบไม่เคยอยากก้าวเขอยู่เขคนพาลอันตราย เนี่ยผ่านอาจารย์นะ ป้านจานมันก็พอเหมือนแต่มันพอสัมเภาสระอาโรเรือนี่คือภาระ
เห็นพ่อ มึงต้องทำเลยทำเทปแจกประชาชน นี่เออ ทำเทปแจก ความนักไม่ตีนักไร เทปเพลงเออ นี่เอกตอง คุยออกอัลบั้มทั้งชุด เอกชัยออกมากกัดมึงเห็นไหมดังแก่ตายอ่ะ นั่งปฐมมันหลกไม่ออกมากวัดนะ แต่มึงอะมาเลย มาหยัดแหนม
อ๋อ กูแทงได้ตายแต่
ไอพี่นี่กว่า ตายห้องแรกกับกู โลนายต้องออกจุดปัญหานั้น ไอ้โต ไปวางแป้งคอยปลือโจเจอ ก็เขียนให้สุภาพเลย สุนัข รวมประเวณี มันดากุนทอง แปลว่าเพื่อ มาจากไหนไม่โต เดี๋ยวใจแรกเดี๋ยวใจแรกกับกู ทำเดี๋ยวใจแรก ตายห้องแรกกับกู แอม เปรต มึงออกอะไรมั่มเปรต เออ เพลงร้อยเพลงร้อยก็ได้ อย่าให้กัดไก่โต ถ้ามึงจะร้องเพลงกูตั้งชื่อเพลงให้ บอกมาเลยให้กูร้องเพลงไร บอกมา ให้กูตั้งชื่อเพลงเองเออ กูตั้งชื่อเพลง ขี้กอยโอ้ เพลงปี้เพลงขี้กอย ถ้าสมมติเพลงเออได้ไหมเพลงอะไรก็ได้แต่ว่ามึงลองให้กูตกใจแต่กูให้รางวัลแต่ถ้าไม่ตกใจกูเจียงเอาอ้าว นี่แสดงว่านักเลงในความได้ เอาไว้ได้จักเพลงเอาเอาจักเพลงไงต้องอย่างผมอย่าลำลาบกูตุบตายเด้อ เพลงอะไรที่ต้องการเพลงอะไรบอกมา เพลงอะไรไอ้ทองไอ้โต เพลงคลอกเบื่อ คลอกเบื่อเออเอาฟังครับเพลงคลอกเบื่อครับ คลอก คลอกเบื่อคั่วปลาเนื้อใจคลอกเบื่อเต็มเครื่อง ก็บอกน้องให้รู้เรื่อง ก็บอกน้องให้รู้เรื่อง ใจกิ่งเครื่องต้องใช้คลอกเบื่อ ใจก็เบื่อติมเครื่องบอกให้รู้เรื่องไม่งั้นจะราย ทีนี้ก็บอกจริงใจ ต้องใจก็เบื่อจริงเอง ขอบอกน้องนางนาดีแม่คนดีไม่ต้องกลัวเลย กลัวเนื้อใจก็เบื่อจริงเอง กลัวเนื้อใจก็เบื่อจริงเองร้องบรรเลงโอ้ยเป็นเพลงก็เบื่อ แรกก็มาเลยครับแรกก็มามาดูหมีรำวงแหมม
รามถวายบังคมพระเจ้าข้าม่อมโผและม่อมแม่ทั้งสองพระองค์ที่เคารพ บัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าผู้ใหญ่พูนเป็นตัวแทนเกษตรกรชาวภาคใต้ มาก้าวกว้าวม่อมโผและก็ม่อมแม่ทั้งสองพระองค์ อ๋อนี่เป็นตัวแทนเกษตรกรชาวภาคใต้พระเจ้าค่ะ วันนี้ไม่ได้มาในตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน แต่มาในฐานะตัวแทนเกษตรกรชาวภาคใต้ เพราะตอนนี้เกษตรกรชาวภาคใต้ลำบากนักลำบากมากพระเจ้าค่ะลำบากถึงขั้นที่เปลี่ยนชื่อแล้วนู้ เปลี่ยนยังไงเปลี่ยนจากเกษตรกรเป็นเกษตรตายก่อน ทำไมตายก่อนอยู่ไม่ไหวแล้ว พืชผลทางด้านการเกษตรราคาต่ำลงต่ำลงต่ำลง แต่สินค้าอุปโภคบริโภคในท้องตลาดทยอยกันขึ้นทยอยกันขึ้น นี่แหละแต่ว่าที่ห้าว่ารุงขึ้นแล้วลาวน้ำมัน ต่างบางจากต่างปอตอตอ ทุกอย่างขึ้นหมดสินค้าอุปโภคบริโภคแต่พืชผลทางด้านการเกษตรราคาต่ำลงต่ำลง โดยเฉพาะตอนนี้ราคายางพารา มีแนวโน้มว่าจะต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆ เพราะเราชาวปากใต้ที่ว่ายางพารานี่ เป็นพืชเกษตรกรรมที่ทำให้คนใต้เรา ลืมตาอาปากได้เมื่อยางพาราราคาดี ลูกก็ได้เรียนสูงสูงเวลายางราคาดี รถก็ได้ซื้อกระบะมั่งเกงมั่ง มากับมาเก อาหารก็ได้กินอุดมสมบูรณ์ตังก็ได้ป่าไปให้หม้อนวดป่าให้เมียน้อยป่าให้กิ๊กมั่ง แต่พอยางราคาลงเอาไม่ทัน ลูกก็มาเรียนต่อรถก็ตกหยุด หยุดแล้วครับรถผมตกหยุดแล้วครับ เมียน้อยก็ปวดเอานักร้องก็ปวดป้ากิ๊กก็ชุน แต่ว่าคนตายโนก็พอได้เหมือน จะไม่ยางโลเก้าสิบบาทตอนนั้นยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีไม่เอา ปิดดนเอเชียแกกวนน้องงงอำเภอ จะอวดจังหวัดคอนปิดดนเอเชียแกน้องดีอำเภอนาบอนจังหวัดคอนไม่พอไปปิดแกบางสะพานประจวบคีรีขันธ์ หยิกเจ้าหยิกเตียงหยิกกำ ไม่ใจรู้ที่ปวนป้ากับไปกัน ยิ่งลักษณ์ชินวัตรออกไป ยิ่งลักษณ์ชินวัตรออกไปเราไม่ต้องการยางพาราโลเก้าสิบคนใต้ต้องการยางพาราโลร้อยยี่สิบ ไม่เอาโลเก้าสิบทำไมยิ่งลักษณ์ชินวัตร พอทหารปฏิวัติรัฐประหารสองโลรอยเงียบชี้ รุ่มนำหน้าหยิกแข้ง แสดงว่าบ้านเมืองลำบากลำบาก แล้วนักการเมืองได้ช่วยเหลืออะไรบ้างไหมอ๋อจะแล่งเรื่องนักการเมืองมอมปอ เนี่ยแต่ทหารในปฏิวัติเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมรอบรายงานสิบเจ็ดที่ผ่านมาก็เพราะนักการเมืองเพราะนักการเมืองยังไงล่ะผู้ใหญ่พูดเพราะเราให้เป็นนักการเมืองมันไปเป็นนักโกงเมือง ให้เป็นนักการเมืองไปเป็นนักกินเมือง อยู่บ้านเราตื้อพรหมวิหารที่ มันปอตานปองวัดใจเย้ยวะ เมตตากรุณามุทิตาเบกา พอหนังจะป้าอยู่ตำเนียบเปลี่ยนปลามปน เปลี่ยนเป็นอะไรเปลี่ยนจากพรหมวิหารที่เป็นพรหมสี พรหมินาสีคืออะไรเราไม่เคยได้ยินอย่าว่าแต่ม่อมโปนุลุงวีผู้ปาอิดนำไหว้พระทุกวันยังไม่รู้เลย แต่กล่าวกระหม่อมไปตามผู้ใหญ่ปีพวกน้องเลียดผู้ใหญ่ปีบอกว่าพรหมินาที่ก็พวกนักการเมืองจะเลี้ยวหนึ่งบาอำนาจ ช่องโจราดบังล่วงสามโลกหลงหลกนองที่ยกยองคนเลี้ยว นี่คือพรหมินาสีพระเจ้าครับ และมีการโกงกินกันเป็นวัฒนธรรม กินมันกระทั่งโครงการรัฐดำริกูกระบือกินมันกระทั่งโครงการลำไยแบงกินมันกระทั่งโครงการกลายางพาราแล้วอภิมหาอมตะกินกันตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนั่นคือโครงการรับจำนำข้าว กินขาดทุนหกแสนล้าน กินจนว่าเจ้าหน้าโป๊กก็ตายกันไล่รายในจำนวนนั้นมีผู้ใหญ่บ้านช่องราย กลองเหลือเกิน <laughs> ผู้ใหญ่ปีปีจิตเรื่องฤทธิ์ไม่กล้าโครงการนั้นกันจริงเลียดได้เป็นไม้ เดือดร้อนพระเจ้าครับ แต่ถ้ากว้างนักการเมืองแรงแล้วมันแรงดีไม่จะประคุณเออน้ำเลยกวยดับแต่เรื่องแกมันแรงออกตั้งเป เพราะฉะนั้นคือนี่บันทึกวีซีดีจำได้ไปทั่วประเทศ จากวัดสายใหญ่ตำบลจะล่องอำเภอที่ชนนครที่มราชก็อนุญาตหลวงพ่อเจ้าวาดพ่อตานปองแต่เราจะถึงกรรมการวัดทุกฐานทุกคน จะทำอะไรผมมีฮอกใช้โบนักการเมืองมัน